ตรงนี้นะคะ ก็อยากจะขอโทษทุกคนนะคะ
ขอโทษลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ
ขอโทษลุงพลป้าแตนด้วยที่เรา ได้นำพา คนนี้เข้ามาตรงนี้นะคะ ค่ะ เพราะเราไม่รู้จริงๆว่าเขาจะเป็นขนาดนี้นะพี่น้อง ถ้าต้นเหตุพูด ถ้าเราไม่ปกป้องเขา ถ้าเราไม่อุ้มเขา ไม่ให้ที่อยู่อาศัยเขา เขาก็ไม่มีวันนี้ อันนี้คือเราโทษตัวเอง ว่าเราให้เขาเกินไปค่ะ เราให้เขาเกินไป ให้โอกาส ให้ความช่วยเหลือ ให้ทุกสิ่งอย่าง ทั้งที่เราไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะมาทำร้ายลุงทำร้ายป้า เนาะ ค่ะ อันนี้คือจากใจเราอะนะ ว่าคนนี้มาจากไหน คนคนนี้มาจากไหน ก็คือมาจากเรานี่แหละ เข้ามาเนี่ยอยู่ในที่ของเรานี่แหละ ของหนูนี่แหละนะคะ ค่ะ วันที่มาขนของมาไลฟ์สดว่า เมียมันเสียใจร้องไห้ เราก็ยังงงว่าเกิดอะไรขึ้น <coughs> อันที่ไลฟ์สดร้องไห้น่ะ ไม่ได้เกิดจากพอลลี่นะ เกิดจากผู้ใหญ่ใจดี เขาคุยกับผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ถ้าผู้ใหญ่ใจดีไม่ห้ามไว้ณตอนนั้นนะ เราก็ออกมาแก้ลำตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะคะพี่น้อง
ไม่อยากเขาบอกไว้ไม่นั่นไม่อยากมีปัญหา
ค่ะ เขาก็ให้โอกาสแค่ไหนแล้ว ขนาดเขาย้ายไปอยู่จำปาดง คุณก็ยังตามเขาไปได้ แล้วเขาก็ยังอนุญาตให้เข้าไปถ่ายทำเขาได้
ยังเกาะติดเขาอยู่เนาะ
ยังเกาะติดเขา ยังตามเข้าไปที่จำปาดง
ถึงกับไปเช่าบ้านเช่าผับเช่าหออยู่ตรงนั้นเนาะ ก็ไปหารายได้กับเขาแบบ ไปหารายได้กับเขาได้เนาะเนาะแม่นบอกพี่น้องก็ว่าถือก็ว่าผิดซะ
ณตรงนั้นยิ่งชี้ให้เห็นชัดว่าคุณเกาะกระแสเขา มันไม่ได้มาจากความสามารถคุณ คุณทำคอนเทนต์กับเขา เออ คุณต้องคิดตรงนี้ เออ การที่คนคนหนึ่งให้อาชีพคุณ เออ ให้รายได้คุณ นี่ก็คือลุงพลป้าแต๋นเป็นคนให้อาชีพแล้วก็ให้รายได้ เพราะอะไร เพราะว่า FC ที่คุณได้ไปนั้นก็คือมาจากฐานของลุงพลป้าแต๋น
เขาไม่ดูให้ก็เพราะนี่แหละ ยอดดูมันน้อย 100 200 มันก็จบแล้วพี่น้อง เหนียวแน่นเนาะ เหนียวแน่น FC พอตอ
FC พอตอนี่ FC พลังอมตะนี่ คุณอย่าประมาทนะ อย่ามาดูถูกดูแคลนนะ เออ
อ๋อ จำได้
ตอนที่ เพราะว่าเมียเขาร้องไห้ว่าเขาเสียใจ
ผมไม่เคยเห็นเมียผมร้องไห้หนักขนาดนี้เลยนะ ผมก็ยังจำอยู่ ผมก็ได้ดูคลิปอยู่ อ้าว เอาซะบ่ ผมก็ว่าอยู่มื้อนั้น พี่น้องเอ้ย ผมก็ได้โทรมา
ให้ย้อนหยัง ให้ย้อนอยากได้ของเขาน่ะแหล้ว
วันนั้นก็ทำคลิปอยู่ว่าอะไรนะ ให้ไผก็มาขนให้ของให้เนาะ ตอนนั้นเนาะ
ใช่
ว่าจะให้มาอะไร เมฆสตอรี่บอก เออ เดี๋ยวพี่นะ เดี๋ยวผมรถขนของให้นะ วะ นะครับ ตอนนั้นก็ หมอนั้นก็ยังไม่รู้อะไรอยู่เนาะ ว่ามันเป็นยังไงนะ พี่น้อง
ท่านน่ะ ผู้ใหญ่ใจดีท่านน่ะ ห้ามไว้ ห้ามทุกคนวันนั้น ห้ามป้าซอ ห้ามพี่แดง ห้ามบอลลี่ ห้ามช่างตั้ม ไม่ต้องพูดอะไร แต่ท่านน่ะร้องไห้ ร้องไห้เสียใจที่เขาช่วยทุกอย่าง แต่ด้วยความที่เหลิง ด้วยความที่หลงตัวเองว่า เออ ไม่ได้มีแค่ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ เขายังมี FC เยอะแยะมากมายเป็นแสนคน เขาลืมตรงนั้นไป เขามาลบหลู่ดูหมิ่นผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้
เขาคิดว่า
ด่าด้วยซ้ำ
เขาคิดว่าเขากำ FC ในมือไว้เป็นแสนสองแสนเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ คนแรกที่โดนเขาเนรคุณก็คือผู้ใหญ่ใจดีนะ ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ ท่านไม่เคยอยากจะออกหน้า อยากจะออกสื่อ ท่านเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ที่ไม่ได้ต้องการชื่อเสียง ไม่ได้ต้องการอยาก เขาเรียกอยากมีชื่อเสียงจากการช่วยคนพี่น้อง ณ ตรงนี้ ท่านก็เลยไม่อยากให้มีปัญหา แต่หลักๆ คือท่านก็ได้ช่วย ได้อยู่เป็นผู้ปิดทองหลังพระหลายๆ เรื่องนะคะ ช่วยหลายๆ คนที่เป็นยูทูบเบอร์ข้างกายลุง พูดได้เต็มปากเลยว่าแทบจะทุกคนค่ะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะ พูดได้เต็มปากเลยว่าท่านช่วยแทบจะทุกคนที่เป็นยูทูบสายลุงพลนะ ข้อยการันตีเลยอันนี้นะ แทบทุกคนจริงๆ เนาะ ที่ท่านได้ช่วยนะค่ะ แต่ก็มีคนเดียวนี่แหละ ที่มาว่าให้ท่านจนท่านถึงต้องร้องไห้ พี่น้อง ตอนที่อยู่กกอกช่วยทุกคนตั้งแต่ฝั่งนู้น ฝั่งนี้ทุกคน แต่ท่านไม่เคยจะเอ่ยออกชื่อออกนามนะ
สองสาวก็แม่น
สองสาวก็ยังซอยเด้อ สิบอกให้ ไล่มาเนี่ย หมดนั่นแหล้วเนาะ เกือบหมดเนาะ <laughs> เกือบหมดสุคนเด้ เออ <laughs> แต่ทุกคนไม่เคยมีใครมาทำอย่างนี้กับท่านนะ มีคนนี้แหละที่กล้า คนนี้แหละที่ทำให้ท่านน้ำตาไหล พี่น้อง คนนี้คนเดียวเนี่ย ที่ทำให้ท่านน้ำตาไหลได้ ร้องไห้เลยอะ วันนั้นน่ะ โทรมา โอ้ย ข้อยก็เลยรู้สึกว่า
ให้
มันสุดยอดเลยเด็กคนแบบนี้นะ สุดยอดในทางที่แย่นะพี่น้อง เออ นะคะ คิดใหม่นะ